สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา แนะนำวิธีการทำนามบัตรนะครับง่ายๆกับโปรแกรม CorelDRAW การทำนามบัตรแล้วก็ทำมาร์กนามบัตรสำหรับการนำไปตัดนะครับ เปิด โปรแกรม CorelDRAW ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เปิดหน้ากระดาษขึ้นมา สำหรับนามบัตรนั้นนะครับจะมีขนาด อยู่ที่ เราจะตั้งตรงนี้นะครับอันนี้ตั้งตรงนี้เป็น แนวยาวนะครับเก้าสิบ แล้วก็ แนวตั้งแนวสูงนะห้าสิบห้า ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ เก้าสิบมิลลิเมตรหรือเก้า เก้าเซนนะครับแล้วก็ห้าเซนครึ่งนะครับก็จะได้นามบัตรขึ้นมา สำหรับการทำนามบัตรนั้นอันนี้ก็คือ เราจะต้อง แล้วแต่แบบถนัดนะครับใครจะทำนามบัตรแบบไหนก็ทำลงมานี่จะทำให้เป็นตัวอย่างก่อนนะครับอย่างเช่น เราก็ใส่ข้อความขึ้นไปว่า บริษัท นามบัตร สวย จำกัด เราจะได้ขึ้นมา แรกเราก็เป็นชื่อของบริษัทก่อนนะครับ แล้วก็เราอาจจะใส่ที่อยู่เข้าไปก็ได้เลยเลยที่เราจะพิมพ์ต่อลงไปก็ได้หรือจะ Copy ลงมาก็ได้ครับ Copy ตรงนี้มาอ่ะ อาจจะเป็นที่อยู่นะ ใส่ เอาไปเล็กๆนิดนึง ที่อยู่นะครับ ก็ลบไป ก็พิมพ์ตัวเลข อย่างที่อยู่เก้าเก้าเก้า ทับ เก้าเก้า หมู่เก้า หมู่เก้าเอา หมู่เก้า ตาม เป็นตัวนี้ทำให้เป็นตัวหนาก็ได้นะฮะ ทำเป็นตัวหนาไปเลยอ่า เน้นให้เด่นๆหน่อยเราทำอะไร ใส่สีเข้าไปสีแดง อันนี้สีอะไรน้ำเงิน ตัวนี้อ่าเราก็ใส่ อาจจะใส่กรอบเข้าไปนะครับ ใส่กรอบเข้าไปทำกรอบได้ไงง่ายๆก็คือ double click ตรงนี้ก็ได้ อ่า double click เข้าไป เราก็ทำกรอบลงมานะ ให้กรอบลงมา ใส่มุมโค้งซะหน่อยนะใส่มุมโค้งเข้าไปสักห้า เนี่ยก็จะเป็นมุมโค้ง นะเพิ่มสีสันเข้าไปใส่สีอะไรดีสีเหลืองเอา ใส่สีเหลืองข้างในเป็นสี แดง นะอันนี้ไม่ต้องให้มีเส้น นะ ไม่ต้องให้มีเส้นอ่าไม่ต้องมีเส้นอ่านอนเส้นออกไป สีแดง ตัดสีขาวหน่อยไหมเราก็ใส่ contour เข้าไป ใส่ contour เข้าไปใส่ใส่กรอบนั่นนะครับใส่กรอบ ใส่กรอบเข้าไป ลงมานิดนึงเพราะว่าเป็นนามบัตรเล็กเนี่ย ลดลงมาอีกก็ได้เพราะว่ามันหนาไป แป๊บนี่เราก็จะได้อย่างนี้ละ บริษัทเอาสีอะไรดี เน้นบริษัทตัวเด่นๆก็ได้ให้หนาก็ได้ ใส่สีน้ำเงิน อันนี้ก็สีน้ำเงินใส่เข้าไป ทำแค่ทำเส้นขั้นสักหน่อยนึง ทำเส้นขั้นหรือเราจะใช้ ตัวที่แบบเป็นเส้นเลยก็ได้นะครับ ตัวเส้นตรงนี้ลากเส้นออกมานะฮะ ตอนนี้เราทำอันนี้ก็ได้มันทำได้หลายแบบนะครับแล้วแต่ใครถนัดแบบไหน เอาเส้นใหญ่ไหม นะครับเราก็ใส่สีน้ำเงิน ไม่มีเส้นขอบ ตัดเข้าไป นะครับ ให้อยู่กึ่งกลางหน่อยครอบทั้งหมด แล้วก็กดตัว C อ่า ทีนี้ก็จะอยู่ในกรอบนี้ทั้งหมดแล้วนะฮะ เอาขึ้นไปนิดนึงให้ขึ้นเยอะไป นะฮะขึ้นเยอะไป นะ ทีนี้เราก็จะได้นามบัตรละนะครับนี่นามบัตรง่ายๆนะ นามบัตรง่ายๆต่อไปเราก็ครอบไปเลย เนี่ยครอบไปเลยก็ กด คอนโทรล G นะฮะหรือว่ากด กรุ๊ปก็ได้นะครับกรุ๊ปก็ได้นะฮะ ทีนี้ขนาดนามบัตรเนี่ย มันจะไม่ตรงตามที่เราต้องการเพราะฉะนั้น เราเพื่อให้ได้ตามนามบัตรจริงเราก็จะให้ได้ตามขอบเนี้ย อ่ะทำยังไง double click ขึ้นมาครับอ่า double click ขึ้นมา เพื่อให้ได้กรอบ แต่เวลาเราไปปริ้นแล้วเนี่ย อ่ามันจะขึ้นเส้นสีดำใช่ไหมเส้นสีดำทีนี้เราไม่ต้อง เส้นสีดำละนะครับ เราก็จะมาทำเส้นตรงนี้ นะฮะ กดเส้นทิ้งไว้แล้วก็มา คลิกขวาตรงสีขาวก็ได้หรือจะเอาสีเทาอ่อนก็ได้สีขวาก็ได้ อ่าทีนี้มันก็จะไม่เห็นละไม่เห็นเส้นละนะฮะ เราครอบเนี่ยเราก็จะได้ขนาดตามมาตรฐาน นะเสร็จแล้วเราก็กรุ๊ป กรุ๊ปนะก็กดเนี่ย กรุ๊ป หรือว่ากด Ctrl G เนี่ย Ctrl G ก็ได้กรุ๊ป เนี่ย เราก็จะได้ นามบัตร ทีนี้เราจะนำไปตัด เมื่อเราจะนำไปตัดนะฮะ บางคนอาจจะว่าเอ๊ะเราจะไปทำตัดยังไงเส้นขาวขอบขาวเราจะรู้ได้ไงว่า เออมันจะมี เราจะมองเห็นออกได้ยังไงว่าเราจะแบ่งนามบัตรตามขนาดได้เท่าไหร่ นะฮะ ก็ มีบางคนก็จะทำอย่างนี้ นะฮะเราก็ใส่เส้นเทาหรืออะไรให้ให้มันเห็น อ่าแล้วเขาก็จะไปเปิดหน้า A หน้า เอ สี่ ใช่ไหมหน้า เอ สี่ เอาลองมา หน้า เอ สี่ อ่ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยจะตัดได้สิบแผ่น บางคนก็อาจจะ copy copy แล้วก็ลากออกมาต่ออย่างนี้นะฮะซึ่งบางทีมันก็ ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยระยะ มันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะฮะถ้าเอาลงมาข้างล่างอีกห้าแถว อ่าห้าแถวใช่ไหม อ่า กด Control ค้างไว้นะครับจะได้ตรงมันจะไม่เลื่อนนะเนี่ยก็จะเอาต่อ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 กันมานะฮะแต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ อ่าที่การการทำการทำแบบนี้นะ นี่การทำอย่างนี้นะหนึ่งเราคลิกตรงนี้ แล้วมาเราตรงมาที่นี่ มาตรงนี้นะครับ เอ่อ transform นี่นะฮะมาที่ transform มากดถึงเครื่องหมายกากบาทนี่เครื่องหมายอ่า หมุนนะฮะอันนี้เครื่องหมายเอียงอะไรฮะ อันนี้เราจะทำเครื่องหมายตรงนี้นะครับคือว่า อย่าไปข้างบนไปข้างล่างไปข้างซ้ายข้างขวา ทีนี้เราจูตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเราคลิกตรงนี้ก็คือลงมาข้างล่าง คลิกฝั่งนี้ก็คือไปด้านข้างนะครับตรงนี้คือเก้าสิบใช่ไหม อ่าถ้าเราจะเอามาฝั่งนี้อีก หนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่ง กดปุ๊บอ่ามันก็จะลงมาเลย จากนั้นเราก็ครอบนะครับอ่าลงมาข้างล่าง อ่ามันได้สี่แถวนะรวมทั้งหมดเป็นห้านะ อ่าเราก็ใส่ไปสี่ อ่ากดกรึบ นี่มันก็จะออกมาอย่างนี้เลย ได้ เอ สี่ อ่ามันจะได้สิบใบนามบัตร แต่ว่าปัญหาคือว่าถ้าเราสั่งปริ้นเนี่ยสมมติว่าเราสั่งปริ้นอ่า เราสั่งปริ้นปุ๊บนะ เราจะไม่เห็นว่า mark เลยเราจะไม่มี mark เราตัดอาจจะไม่บัตรจะอาจจะไม่เท่ากัน นะครับบัตรจะไม่เท่ากัน วิธีง่ายๆก็คือเอาเราย้อนกลับไป กลับไปกลับไปกลับไปอ่าให้เท่านามบัตรนี่แหละนะ เท่านามบัตรนี่แหละ วิธีที่เราจะทำ mark ก็คือ อ้าว เราไปที่นี่ไฟล์อ่ะ แล้วก็ไปสั่งปริ้นกัน preview print preview นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาอยู่อย่างนี้ เสร็จแล้วเรามาตรงนี้นะฮะตรงที่รูปกระดาษพับๆนี่นะฮะ พับๆนี่นะ ติ๊กเนี่ย รูปนามบัตรจะหายไปมันจะมีหนึ่งใบเนี่ยมาดูตรงนี้ หนึ่งหนึ่งอันนี้คือลูกศรมาด้านข้าง อันนี้ลูกศรคือขึ้นด้านบนนะฮะคือเป็นแถวแนวแนวแนวตั้งเลยนะฮะ ทีนี้เราจะทำตรงนี้ให้มันเป็นสองใบเราก็กดลูกศรขึ้นเป๊กนี่ ได้สองละใช่ไหมต่อไปเราก็จะขึ้นแนวตั้ง เพิ่มไป หนึ่งสองสามสี่ มันจะมีรูปกรรไกรตัดแบ่งให้เรียบร้อย แต่ว่ามันจะไม่เห็นภาพที่เรา ทำนามบัตรขึ้นมานะ อ่าเราจะไม่เห็น ให้เรามาตรงนี้ ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับติ๊กตรงนี้เล็กแน่ นี่ภาพจะขึ้นมาปรากฏขึ้นมาแล้ว มันก็ยังไม่มี mark ที่จะตัดนะฮะไม่มี mark ที่จะตัดมาดูตรงนี้ ให้เราคลิกตรงนี้ไปปุ๊บปึ้งนี่ นะฮะมันก็จะออกมาอย่างนี้ทั้งหมด เวลาเราสั่งปริ้นนะฮะเราสั่งปริ้นนะ เราสั่งปริ้น เราไปตั้งค่ากระดาษเครื่องก่อนเราเลือกเครื่องปริ้นเราปริ้นอะไร ปริ้นเครื่องไหนของผมมีหลายเครื่องนะครับ อย่างเช่นว่าเราจะปริ้นเครื่องนี้นะ โดยแต่ที่ผมใช้คือผมจะปริ้นเครื่องเลเซอร์นะครับมีเครื่อง Canon กับเครื่อง Xerox นะ อย่างเช่นว่า เราปริ้น Canon ปุ๊บ เราก็ไปตั้ง ไป Property นะ ตรงนี้จะเป็นขาวดำนะ ให้เราเลือกเป็นสีนะ กระดาษ เอ สี่ นะ กระดาษ เอ สี่ เราใส่กระดาษไหนข้างในเครื่องหรือนอกเครื่องเราก็มาดูตรงนี้ Paper Source เนี่ยนะฮะ ถ้า auto ถ้าเราใส่กระดาษในมันก็จะ auto แต่ว่า ถ้าปริ้นนามบัตรเนี่ยถ้าเราไปใส่กระดาษนอกเราก็เลือกกระดาษนอกนะฮะก็กด โอเค จากนั้นเราก็สั่งปริ้น กดเครื่องปริ้นสั่งปริ้นได้เลย นะฮะเมื่อปริ้นออกมา เราก็จะได้มีเครื่องหมายเนี่ย mark ตรงนี้นะฮะเวลาเราตัดเนี่ย เราก็จะตัดตรงนี้เอาไม้บรรทัดทาบตรงนี้มาถึงตรงนี้ ก็กรีดเนี่ยกรีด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 นะฮะเสร็จแล้วก็ฝั่งนี้ก็กรีดลงมากรีดลงมากรีดลงมา ก็เป็น อันเรียบร้อยการทำนามบัตรนะครับนะแต่พอเรากลับไปปิดกลับไปมันก็จะเหลือแค่อันเดียว อันนี้คือการนำบัตรทำนามบัตรง่ายๆ กับโปรแกรม CorelDRAW นะครับ ก็แนะนำกันง่ายๆสำหรับท่านที่ยังไม่รู้ก็ นำไปเป็นความรู้ได้สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นการ แนะนำ หลายท่านบางคนก็ ยังสงสัยว่าทำนามบัตรง่ายๆทำได้ยังไงนะครับก็เพียงแค่ว่า เรามีโปรแกรม CorelDRAW นะฮะมี CorelDRAW เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับทำคล้ายๆกันเหมือนกัน ก็ไม่ยากนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ